ผมทรงเดชทิพย์ทองนะครับ เป็นศิลปินเชียงราย หลังจากจบสาขาศิลปะไทยมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ ได้กลับมาอยู่บ้านนะครับ ปีพ.ศ. 2542 ตามที่ตั้งใจไว้ก็อยากจะเป็นศิลปินอิสระครับ ก็ได้กลับมาอยู่ที่บ้านนะครับ ก็มาวาดรูปมาสร้างสรรค์ศิลปะครับ ตามวิถีของที่ศิลปินพี่ๆเขาทำไว้ตามแบบอย่างที่มีอยู่นะมาอยู่ได้ประมาณปีอยู่ครับ ก็พอดีเราเห็นบรรยากาศของจังหวัดเชียงราย มีศิลปินกลับมาอยู่บ้านกันเยอะครับ ตอนประมาณปี 2542 อาจารย์ถวัลย์ก็แทบจะอยู่ที่เชียงราย 100% ครับ ก่อนหน้านี้ท่านก็อยู่ที่กรุงเทพนะครับ อาจารย์เฉลิมชัยก็อยู่ที่กรุงเทพ แล้วก็กลับมาสร้างวัดร่องขุ่นครับ มันก็เลยทำให้บรรยากาศเนี่ยคึกคัก แล้วก็มีแต่ศิลปินเต็มไปหมดครับ ศิลปินคนเชียงรายนะครับ รุ่นพี่รุ่นน้องที่ไปเรียนศิลปะมาก็มาพร้อมๆกันประมาณนั้นหมดเลยครับ มาอยู่กันเยอะจนถึงหลักร้อยครับ ตอนหลังนะครับ มีหลักร้อยร้อยคน แล้วก็มาสร้าง ชมรมสร้างหัวศิลปะสร้างอะไรเนี่ย แล้วก็สิ่งที่ผมเห็นนะครับว่าบุคลากรทางศิลปะที่นี่ส่วนมากก็เป็นศิลปินที่เรียนจบระดับปริญญาโทมาเยอะมาก แล้วพอดีจังหวะที่ผมมาอยู่ที่นี่มีโอกาสได้รับงานนะครับ งานวาดรูปให้วัดสุทธิวรารามนะครับ ก็ได้พบกับท่านเจ้าคุณสุธีรัตนบัณฑิตนะครับ ซึ่งท่านก็เป็นผู้อำนวยการด้านวิจัยนะครับของมหาจุฬาพอดีนะครับ ก็เลยได้พูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนกัน แล้วก็เลยได้ปรึกษากันว่าอยากจะเปิดสาขาพุทธศิลป์ที่นี่ ผมก็นำเสนอว่าทางเชียงรายเนี่ยพร้อมมากที่จะสามารถทำได้ เพราะว่ามีศิลปินที่จบสาขาศิลปะไทย ซึ่งทำงานเกี่ยวกับพุทธศิลป์เนี่ยเยอะมากครับ ถ้าเราเปิดเนี่ยเราสามารถเปิดได้ทันทีเลย เพราะว่าคนที่จะมาเป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรเนี่ยมีครบถ้วนมีเกิน 5 คนแน่นอน ก็เลยเป็นที่มาที่ไปนะครับที่ทำให้เกิดสาขานี้
ศิลปะกับพุทธศาสนามีความเกี่ยวข้อง ถ้ามองเรามองในเรื่องของพุทธศาสนาเป็นหลักพุทธศาสนาเป็นหลักศิลปะเป็นรอง เราจะเห็นว่าเวลาเราอธิบายเวลาเรา ทำความเข้าใจในพุทธประวัติหรือแม้กระทั่งหลักธรรม อะไรต่างๆอริยสัจสี่เอ่ยอิทธิบาทสี่เอ่ยอะไรต่างๆเนี่ยเวลาเรา เอาศิลปะเข้ามาวาด มาเกี่ยวข้อง อย่างเช่นเราสอนความว่างความเป็นอัตตาถ้าเอามาวาดเนี่ย มันกลับกลายเป็นว่าศิลปะเป็นตัวเสริม ทำให้ความเข้าใจในหลักธรรมเนี่ยมันง่ายแม้กระทั่งศึกษาพุทธประวัติเราอาจจะฟังพุทธประวัติตอนพระพุทธเจ้าเผชิญมาร แต่เราอาจจะยังไม่เข้าใจว่าเผชิญมารเป็นลักษณะอย่างไร แต่ถ้าพอมี ศิลปะเข้าไปเกี่ยวข้องวาด ทำความเข้าใจจากนามธรรม ให้กลายเป็นรูปธรรมได้ นั่นคือความยิ่งใหญ่ จากสิ่งที่ไม่เห็นเป็นตัวเป็นตนเรากลายเป็นอันนี้เป็นอย่างนี้รูปภาพเป็นอย่างนี้พระพุทธเจ้าเผชิญมารเป็นอย่างนี้ อาวุธเป็นอย่างนี้ในสมัยโน้นแล้วก็เป็นคุ้งเป็นแคล้วได้อันนี้คือศิลปะ สนับสนุนให้พุทธศาสนา ให้มีความเข้าใจทั้งในด้านพุทธประวัติและก็หลักธรรมได้ งานทุกอย่างคือการปฏิบัติธรรมเนี่ย มันไปได้ ทุกอย่างเวลาเราขีดเขียนเวลาเราวาดเส้นลงสีลงอะไรต่างๆถ้าเราเป็นการปฏิบัติธรรมมันทำได้หมด เพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้เบียดเบียนใคร และเวลาเราเขียนใจเรามุ่งมั่นเรามีสมาธิความเพ่งความเพียรความจดจ่ออยู่ในนั้นหมด สมาธิมันก็เกิดความเอิบอาบมันก็เกิดปีติมันก็เกิดสุขมันก็เกิด เคยได้ยินไหมว่าคณาจารย์เวลาเขาวาดรูปเนี่ยเป็น 10-20 ชั่วโมงเขายังทำได้เลยอันนั้นคือปฏิบัติธรรมไปเลย มันได้มากกว่าที่คนที่ว่าตัวเองไปเข้าวัดปฏิบัติธรรมทั่วไป อันนี้คือศิลปะมันให้อย่างนี้ แล้วที่สัมผัสอาตมาสัมผัสกับคณาจารย์พุทธศิลป์ก็คือ เป็นคนที่มีสมาธิที่ดีมากถ้าเราเข้าใจว่าปฏิบัติธรรม จะขีดเขียนก็มีสติ จะลงสีก็มีสติวาดรูปก็มีสติ เมื่อสติมันกล่อมเกลาจิตใจเรามากขึ้นมากขึ้นความนุ่มนวลมันก็แสดงออก หลักสูตรนี้ มีประโยชน์แล้วก็หลักสูตรนี้มันไม่ตาย มันก็ยังงอกงาม ยังงอกงามอยู่ เพราะว่าหลักสูตรมันเราไม่ได้ ทำลายสังคม แต่เราสร้างคนเพื่อ จะให้คนมาสร้างสรรค์สังคมให้มันดี มันสร้างคนแล้วก็สร้างสังคมแบบศิลปะ โดยเอาอาศัยศิลปะ ฉะนั้นก็หลักสูตรนี้มันไม่ตาย <laughs> มันไม่ตายมันจะต้องเดินหน้าต่ออย่างน้อยก็ทำให้สังคม
การตั้งหลักสูตรนี้ขึ้นมาเราคาดหวังให้นิสิตทั้งพระและคฤหัสถ์นะครับที่ได้มาเรียนสาขาวิชานี้เนี่ย ได้นำความรู้ไปสู่ชุมชนกลับไปสู่สังคมที่ท่านได้อยู่จากผลที่เรามีการเปิดเรียนการเรียนการสอนตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราก็สามารถได้เพาะบ่มพระนิสิตตลอดจนถึงคฤหัสถ์ที่มาเรียนกับเราเนี่ยเป็นผลที่ออกมาได้อย่างน่าชื่นชม พื้นฐานของเด็กที่มาเรียนกับเราหรือว่าพระที่มาเรียนกับเราเนี่ยไม่มีพื้นฐานเรื่องของศิลปะ ทางด้านพื้นฐานเลย อย่างเช่น drawing ต้องมาสอนกันใหม่ตั้งแต่สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลม จนมาถึงการเขียน figure การเขียน landscape การเขียนสถาปัตยกรรมส่งเสริมไปเรื่องของ การสร้างสรรค์ศิลปะในแบบ พุทธศิลป์ ในเรื่องของพุทธศิลป์เนี่ยมันมีเรื่องของปรัชญาเรื่องของธรรมะที่ปรากฏอยู่ในรูปนั้น ไม่ว่าจะเป็นรูปปั้นรูปเขียน หรือว่าสถาปัตยกรรมต่างๆเนี่ย มันปรากฏชัดแล้วก็จะมีการ ลงไปสู่พื้นที่จริงการปฏิบัติพื้นที่จริงการไปเขียนจิตรกรรมฝาผนังไปปั้นไปประดับกระจกตลอดจนถึงงานอนุรักษ์ต่างๆเนี่ยเราลงไปสู่สถานที่จริงด้วยเพราะฉะนั้น การสร้างนิสิต สาขาพุทธศิลปกรรมเนี่ยผมคิดว่าคนที่จบมาแล้วเนี่ย สามารถนำความรู้ที่ได้จากเราไป ได้จากสาขาไปเนี่ย นำไปสู่ชุมชนของท่านอย่าง ภาคภูมิใจ ตลอดจนถึงสร้างอาชีพได้อีกทางหนึ่งด้วยในเรื่องของศิลปวัฒนธรรมอาจจะเป็นศาลาอาจจะเป็นภูมิปัญญาในพื้นที่ของท่านอันนี้คือผลสำเร็จของสาขาพุทธศิลปกรรมที่เราตั้งใจสร้างให้มันดีที่สุด ออกไปนะครับ
มาตอนแรกๆอะค่ะเราก็จะตกใจนิดนึงว่าเวลาเราเจอผู้ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะเราก็สวัสดีอย่างคำทักทายก็จะไปเปลี่ยนเป็นนมัสการแทนอย่างเงี้ยค่ะก็เลยค่อยๆปรับค่ะว่าการตอนแรกก็จะประหม่าคือสอนพระนะคะมันไม่เหมือนกับสอนคนทั่วไปอย่างเงี้ยก็จะต้องสังเกตนิดนึงว่าการสอนพระสอนได้ประมาณไหนแต่เวลา สอนไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วค่ะก็เลยรู้ว่าคำจำกัดความศิลปะกับพุทธศาสนาค่ะ มันเหมือนจะเป็นเนื้อเดียวกันนะคะคือความเป็นธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะอย่างเราเป็นคนทำศิลปะมานะคะเราก็ต้องเข้าใจความเป็นธรรมชาติของตัวเองธรรมชาติของบริบทรอบข้างอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้ด้วยศาสตร์ที่เรามีอ่ะมันปรับให้จูนเข้ากับพุทธศาสนาได้เร็วมากเวลาเราสอนพระอย่างเงี้ยค่ะบางทีเราก็ได้ความรู้จากพระเองด้วยค่ะ ว่าคำสอนพุทธศาสนาที่ท่านแบบได้ร่ำได้เรียนมาอย่างเงี้ยท่านก็แสดงออกในงานท่านนี่เวลาเราดูงานที่เป็นพุทธศาสนาอย่างเงี้ย เราก็ ท่านพูดถึงเรื่องอะไรคำสอนยังไงการปฏิบัติแบบไหนอะไรเงี้ยเราก็จะซึมอะค่ะ <laughs> มันใช้วิธีการซึมมากกว่า ก็เลยไม่ค่อยมีแพทเทิร์นในความรู้แต่ว่าใช้อาศัยการเรียนรู้อย่างเงี้ยค่ะ เหมือนถ้าเราสื่อสารถึงความเพียวในความบริสุทธิ์ของกระบวนการได้ไม่ว่าเทคนิคไหนๆมันก็จะสื่อสารภาษาของเราออกมาได้ เราคือมนุษย์อย่างเงี้ยค่ะก็คือรู้สึกเหมือนกันร้อนเย็นหนาวหิวข้าวอย่างเงี้ยค่ะก็อันนั้นก็เป็นแบบเหมือนตัวกลางที่จะใช้เชื่อมในความเป็นภาษาของศิลปะ ความสำเร็จที่คาดหวังก็คือ ท่านสามารถสื่อสารสิ่งที่ท่านรู้สึกได้หรือไม่อย่างนั้นนะคะ การสื่อสารสิ่งที่ท่านรู้สึกอาจจะไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบ แต่เป็นสิ่งที่ท่านรู้สึกจริงและตรงและก็แท้ในใจอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อเราเห็นรูปแบบของงานที่ออกมาแล้วก็เป็นพุทธศิลป์อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะอธิบายความเป็นพุทธศิลป์ในความรู้สึกเรานะคะพุทธศิลป์ก็คือเหมือนศาสตร์หนึ่งอะ ที่ก็ไม่แตกต่างจากงานอื่นๆเมื่อตัวเราอยู่จุดเดียวกับธรรมชาติ ก็เป็นได้เหมือนกัน งานศิลปะ ก็จะเล่าเรื่องความเป็นพุทธศิลป์ทุกชิ้นถ้าเรากลับมาสำรวจตัวเองแล้วก็นำเสนอความจริงที่ตัวเองต้องการสื่อสารก็จะเป็นพุทธศิลป์ค่ะเหมือนพุทธศิลป์เนี่ยเป็นเครื่องมือที่จะทำให้ เราตรงมากยิ่งขึ้นในการนำกระบวนการพวกนี้ไปตรวจสอบความรู้สึกนึกคิดของเรา
ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องของ พระนิสิตนะครับ แล้วก็นักศึกษาปี 4นะครับที่ก็กำลังปฏิบัติงานกันอยู่นะฮะก็งานก็จะวางๆอยู่นะฮะก็ แต่ละคนก็จะมีมุมของตัวเองนะครับแล้วจะเขียนรูปกันนะครับ นี่ครับ นั่ง ได้ไหม ก็จะเป็นพวกทำสเก็ตบ้างทำอะไรบ้างครับเล็กๆน้อยๆนะครับ จริงๆแล้วที่นี่เราก็มุ่งหมายว่าจะทำในระยะยาวเหมือนกันนะครับแต่ด้วยอุปสรรคหลายๆอย่างนะครับหลายๆด้านที่มันไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะครับก็เลยทำให้ที่นี่ต้องปิดตัวลงนะครับซึ่งเรา ก็ไม่อยากให้ปิดนะจริงๆเราก็เสียดายหลักสูตรเสียดายความตั้งใจของพวกเรานะครับว่า เราทำกันมาหลายปีนะครับปีนี้น่าจะ 6-7 ปีแล้วครับที่เริ่มต้นกันมานะฮะมันเป็นจังหวะครับที่ไป เพราะว่ามาอยู่เชียงรายเนี่ยมันก็มีการ ไปพบไปเจออะไรคุยกันหลายๆทางกับอย่างอาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยเราก็ได้ข้อมูลมาจากตรงนั้นมา ว่า อาจารย์เฉลิมชัยท่านก็มีความมุ่งหมายที่ว่าอยากจะสร้างพระให้มีความรู้เรื่องศิลปะท่านก็มีความตั้งใจว่า อยากจะสนับสนุนหรืออยากจะสร้างสถาบันอะไรสักอย่างที่ให้ความรู้กับพระนะครับที่ท่านจะต้องดูแล สิ่งเหล่านี้ครับซึ่งเป็นสมบัติของชาติหรือว่า เป็นแรงบันดาลใจของพวกเราคนที่ทำงานเกี่ยวกับพุทธศิลป์นะครับทุกคน ก็รู้สึกว่า สิ่งเหล่านี้ คือเป็นอาจารย์คนแรกหรือว่าเป็นแรงบันดาลใจของทุกคนแม้กระทั่งผมหรือว่าอาจารย์เฉลิมชัยหรือทุกท่านที่ทำงานเกี่ยวกับพุทธศิลป์นะครับก็เลยอยากทำตรงนี้นะอยากจะทำ แล้วก็ทางมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงก็มีความประสงค์ว่า อยากจะเปิดหลักสูตรศิลปะ ผมก็รู้จักอาจารย์พลวัฒน์ประภัสทองที่อยู่ตรงนั้นก็ไปปรึกษาท่านว่า เนี่ยทางพุทธศิลป์ที่นี่ก็จะปิดตัวแล้วก็ เราอยากจะ นำหลักสูตรนี้เข้าไปที่มหาวิทยาลัยนะก็เลยมีการประชุมกันขึ้นของผู้ใหญ่แล้วก็หลายๆฝ่ายนะครับจนสำเร็จ ในปีนี้ครับได้เปิดแล้วก็ได้เรียนได้สอนกันไปแล้ว ในมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเนี่ย มีการหารือกันหลายอย่างนะครับมีการคิดคอร์สการเรียนประชุมกันหลายอย่างอยากให้พระมาเรียนเยอะๆนะครับจริงๆแล้วก็ คือเราเน้นคนที่จะมาเรียน ทุกระดับ เอาตั้งแต่แบบไม่ต้องมาวาดรูปก็ได้แค่มาเรียนให้รู้นะมันก็จะเลยแบ่งเป็น3ระดับนะครับระดับ1ระดับ2ระดับ3ระดับ1คือให้รู้อย่างเดียวรู้และเข้าใจแล้วก็แตกฉานเรื่องศิลปะเราตั้งใจอย่างนั้นนะคือตั้งเป้าไว้อะที่คุยกับอาจารย์เฉลิมชัยว่าถ้าใครมาเรียน หลักสูตรแรกนี้ผ่านอะ คือคนเข้ามาเรียนในหลักสูตรนี้ก็ต้อง ต้องรู้อ่ะต้องเข้าใจต้องรู้ว่าอันไหนดีอันไหนงามอันไหนสวยอันไหนไม่สวยจะรู้ว่าอันไหนควรเก็บไว้อันไหนควรรักษาอันไหนมีคุณค่านะครับก็คืออันนี้คือเป้าหมายของคนที่มาเรียนถ้าเป็นพระ ถ้าพระมาเรียนปุ๊บเนี่ย จบหลักสูตรกลับไปอยู่วัดนี่ ท่านจะรู้เลยว่าโอ้อันนี้ล้ำค่ามากต้องรักษาไว้ต้องห้ามใครมาแตะต้องเลยอะไรเงี้ย แล้วถ้าท่านจะสร้างสิ่งใหม่ก็จะเป็นอะไรที่เป็นศิลปะละแล้วเวลาช่าง เอางานมานำเสนอหรือว่ามาอะไรท่านก็จะดูออกว่าโอ้อันนี้ดีไม่ดีควรจะเอาช่างที่ไหนมาทำอะไรท่านก็จะมีความรอบรู้แล้วก็จะเข้าใจแม้กระทั่งประวัติศาสตร์ศิลปะตะวันตกตะวันออกอะไรพวกท่านจะรอบรู้หมดนะครับอันนี้คือความตั้งใจ
จากการต่อยอดผมใช้คำว่าสู่สังคมนะครับเพราะว่าที่นี่อาจจะคนอาจจะมองว่าเป็นที่เรียนเฉพาะพระสงฆ์หรือว่าสามเณรที่สนใจศิลปะเท่านั้นแต่ว่า ทางมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเนี่ยแค่เราพูดถึงสถาบันเนี่ยมันก็เปิดเป็น international นะครับ ที่สามารถให้ทุกคนมาเรียนได้แล้วก็หลักสูตรที่นู่นน่ะ เขาก็ ไม่ได้อ้างอิงว่าคุณจะจบอะไรมาเหมือนกัน แต่ที่นี่ยังอ้างอิงว่า คุณต้องจบม.6 มา เพราะมันเป็นวุฒิปริญญาตรีใช่ไหมครับที่นู่นเนี่ยเป็นประกาศนียบัตรระยะสั้นเรียนระยะสั้นๆแต่การเรียนระยะสั้นๆเนี่ยก็มี3ระดับที่คนที่จะเข้ามาเรียนสามารถวัดระดับของตัวเองได้ในเรียนในระดับของตัวเองให้สำลิดผลนะครับ ผมคิดว่าสิ่งตรงนี้มันสำคัญเพราะว่า ทุกคนสามารถเรียนได้ผมคิดว่าการนำเสนอแนวทางของพุทธศิลปกรรมเนี่ยทุกภาคส่วนหรือว่าทุกภาคของประเทศไทยเนี่ย สามารถเอาหลักสูตรเนี้ยเอานำไปใช้ได้ เปิดในภูมิภาคของท่านเพราะว่า เหนือเปิดไปแล้ว2ที่ที่เชียงใหม่ที่เชียงรายใช่ไหมครับแล้วก็อีสานยังไม่มีนะครับภาคใต้ก็ไม่มีภาคกลางก็ไม่มี ภาคกลางก็จะเป็นวิทยาลัยเพาะช่างศิลปากรที่สอนศิลปะไทยในวังชายอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะแยกออกไปอีกอันหนึ่งซึ่งเป็นพุทธศิลป์เลย ซึ่งมันจะมีเรื่องของปรัชญาพุทธที่ศิลปะที่รับใช้พุทธศาสนาโดยตรงผมอยากให้นำความคิดนี้หรือว่าหลักสูตรพวกนี้ นำไปใช้ ในภูมิภาคต่างๆให้เต็มประเทศไทยครับเพื่อให้ช่วยดูแลศิลปวัฒนธรรมดูแลวัดวาอารามดูแลพระศาสนาให้ยั่งยืนต่อไปครับ